อะไรนะ อ่ะสิบห้าบาทอะไรอ่ะหนูให้สิบห้าบาทเอาไหมคะ ยังอีกเหรอคะคุณพี่จะเอาฟรีเลยหรือเปล่าหนูถามแค่นี้ เอาฟรีเหรอคะหนูไม่ให้อะสิ จ๋า มะขามหมดแล้วหมดแล้วแม่มะขามหมดแล้ว อ่ะต่อกันที่น้ำพริกเหมือนเดิม น้ำพริกนะคะเซตนี้ปกติสองร้อยบาทรอบนี้เราขายกี่บาทดีนะ จ๋าเอาร้อยห้าสิบนะพี่นะ มี น้ำพริกน้ำพริกแล้วก็น้ำพริก ไม่ใช่น้ำพริกนะคะขออภัยเป็นหมี่กรอบค่ะ มีไหมมีไหมคะมีไหมเอ่ยคุณพี่ไม่ต้องรอพี่ลดให้ หมดตัวเลยเราไม่ไม่มีเงินมาลง แม่จ๋าเอาไหมคะร้อยห้าสิบคนละครึ่งกับหนูบ้างไหม แม่หนูรอเล่นหนูฝากให้ ต่อมาที่น้ำพริกอันนี้น้ำพริกจริงๆแล้วอันนี้ถ้าไม่เอาหนูบอกเลยหนูเอาแน่หนูชอบทานน้ำพริก มีน้ำพริกอะไรบ้างนะ มีน้ำอ๋อกะปิหวานค่ะ อ๋อน้ำพริกน้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน อีกแล้วไม่ใช่น้ำพริกอีกแล้ว มีน้ำปลาหวานสูตรดั้งเดิมมีสูตรเผ็ดและก็กะปิหวานสามกระปุกนี้ปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทรอบนี้เอาไปที่ หกสิบบาทอ่ะสามกระปุกปกติหกสิบบาทมีใครรับไหมคะ คุณพี่เนี่ยถูกมากหนูปกติพี่เดินไปดูหนูยืนรอตรงเนี้ยจริงๆไม่มีราคาถูกแค่นี้แน่นอน หกสิบบาทเอากระปุกนี้สิบแม่ก็ขายแม่มีใครรับไหมคะ นับหนึ่งถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะไปทีมงานกลับบ้านดีกว่าอ่ะคุณพี่รับไหมคะ โอ้โห คุณพี่ ถ้าอย่างนี้ผมก็เปิดโรงงานเองแล้วเนี่ย อ่ะค่ะค่ะค่ะไปต่อนะคะ อันนี้เป็นปลาสองน้ำแปรรูปเป็นปลาแก้วอบกรอบนะคะปลาแก้วอบกรอบปกติถุงละร้อยบาทที่ขายเหมือนกันเอาไปที่ราคา ไปไม่ถูกเลยเนี่ยอ่ะเท่าไหร่ดีจ๊ะอ่ะหกสิบกับหกสิบราคานี้ไม่ได้หนูไม่ปล่อยแล้วนะหนูไม่ลดแล้วนะหกสิบบาทมีใครรับไหมคะ
แวะชมแวะชิมก่อนได้นะคะ ของม้วนกะทิสดหวานเค็มสมุนไพร
ซื้อแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงค่ำนะคะ รอบนี้เราเจอกันทำไมนะ อะไรนะคะ ด้านหลังไม่ได้ยินเลยอะไรนะคะ เอิ้นขวัญเหมือนง่วงเลย ตอนนี้อาจจะง่วงอยู่แต่ว่าถ้าคุณเอิ้นขวัญวรัญญามารับรองได้เลยว่า ทุกคนไม่ง่วงอย่างแน่นอนนะคะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะกับงานสุดยอดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมุทรปราการ วันนี้เป็นวันสองรอบ และก็รอบนี้นะคะ กิจกรรมนาทีทองมีวันละสามครั้งเลย ยังไม่พอนะคะบอกว่าหลายท่านจะเห็นว่าเอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้า ขวามือดิฉันเอามาทำอะไรนะ แจกใช่ไหมคะ ใช่แล้วนะคะ กิจกรรมช็อปแหลกแจกเลย เราจะมีการแจกรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งกติกาง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณช้อปปิ้งในงานค่ะครบ สามร้อย บาท จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะคะ เมื่อช็อปครบ สามร้อยปุ๊ นะคะได้คูปองหนึ่งใบ เขียนชื่อ นามสกุล เบอร์โทร ให้ชัดเจนและหย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วน ตรงจุดกองอำนวยการกล่องใสๆด้านขวามือ และเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ในส่วนของของรางวัลนะคะวันนี้เดี๋ยวแอบกระซิบบอกก่อนว่าวันนี้มีรางวัลอะไรบ้างสำหรับรางวัลนะคะจะมีทางด้านของ smart home เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์ซิมพลัสนะคะหม้อมินิไฟฟ้าซิมพลัสเครื่องดูดฝุ่น Xiaomi Redmi Active นะคะ แล้วก็ Xiaomi Redmi Watch สาม Active นะคะวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีรอลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นใครสักคนที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ ในวันนี้ใครส่งคูปองแล้วยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ มีหนึ่งคนท้วนเหรอคะ คือที่นั่งอยู่ด้านหน้าคือรอคุณเอิ้นขวัญอย่างเดียวเลย สงสัยในใจอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่น้องจะลง ใช่ไหมคะ โอ้ยเสียใจไปแล้วดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณเอิ้นขวัญก็ Active นะคะ Xiaomi Redmi Watch สาม Active นะคะจำนวน ห้า รางวัลวันนี้จะมีใครเป็นผู้โชคดีบ้าง ในส่วนของกฎกติกาง่ายมาก เพียงแค่คุณซื้อสินค้าภายในงานนะคะ ร้านใดก็ได้ ซื้อของกินก็ได้ ของใช้ก็ได้ รวมกันแล้วครบ สามร้อย บาท อาจจะซื้อร้านละนิดร้านละหน่อยก็ได้นะคะ หลังจากครบ สามร้อย นะคะ คุณจะได้คูปองหนึ่งใบ เขียนชื่อ นามสกุล และเบอร์โทรให้ชัดเจนนำมาหย่อนลงกล่องใสๆตรงนี้นะคะ เราจะวางไว้ให้ตรงจุดกองอำนวยการทางด้านขวามือนะคะ แล้วเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงของทุกวัน มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เอาละค่ะก็ตอนนี้นะคะ ทีมงานเราพร้อมไหมเอ่ยพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตขอพี่พี่บอยสักคนหนึ่งถือกล่องได้ไหมคะ <laughs> เราต้องมีหนึ่งคนในการถือกล่องหรือว่ารางวัลนะคะ ซึ่งกติกานะคะในการรับรางวัลวันนี้นะคะ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์หนึ่งท่านต่อหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะคะ หากคุณเป็นผู้โชคดีรางวัลแรกแล้ว รางวัลที่สอง สามหรือสี่หรือห้าจับขึ้นมาเป็นชื่อคนอีกขออนุญาตสงวนสิทธิ์ให้ท่านถัดไปนะคะ และในการติดต่อกลับนะคะ ถ้าเกิดว่าจับขึ้นมาคุณเป็นผู้โชคดี สามารถแสดงตัวรับรางวัลด้านบนเวทีได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในงานไม่สละสิทธิ์นะคะ เราจะทำการโทรหาตามเบอร์ที่คุณได้ทิ้งเอาไว้นะคะ จะทำการโทรทั้งหมดสองรอบ ถ้าไม่รับสายนะคะ ยังคงได้สิทธิ์ในการรับรางวัล แต่ถ้าปิดเครื่องเปลี่ยนเบอร์หนีย้อนปุ๊บกลับบ้านเปลี่ยนเบอร์เลย กลัวเจ้าหนี้หรือว่ากลัวทางด้านของ call center อันนี้ขออนุญาตสละสิทธิ์และจับใหม่นะคะ เอาละค่ะ ก็ตอนนี้ทีมงานพร้อมแล้วเนาะดิฉันก็พร้อมแล้วสำหรับรางวัลแรกนะคะ จะเป็นทางด้านของ smart home เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์นะคะ อยู่ตรงนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ดิฉันขออนุญาตอัญเชิญตัวเองจับเองเลยแล้วกันนะคะ พร้อมนะ และผู้โชคดี ที่ได้รับเยอะมากเลยนะ ที่ได้รับรางวัลเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์สมาร์ทโฮม ขอแสดงความยินดีกับคุณ ลุกแล้วลุกแล้ว ไม่ใช่นะคะสองกองไปก่อน ขอแสดงความยินดีกับนางนิชภาสมนัสอ่านผิดขออภัยค่ะ นางนิชภาสมนัสค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานโทรเลยค่ะ อยู่ไหมคะนางนิชภาสมนัส อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะดิฉันอยากเจอหน้าผู้โชคดีมาก